ให้กับปัญหาของคนส่วนใหญ่นะคะ อยากสำเร็จ อยากเจริญเติบโต อยากลงทุน ไม่รู้จะทำยังไงดี ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี ครูบอกตลอด ครูบอกเสมอ วันนี้นะ อยากสำเร็จใช่ไหม อยากเติบโตใช่ไหม ลงทุนกับความรู้ก่อน ลงทุนกับตัวเองก่อน การที่เราลงทุนกับตัวเองนะคะ ไม่มีคำว่าขาดทุน คำว่าขาดทุนจะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาด ถ้าเราลงทุนกับตัวเองเป็นอันดับแรกนะคะ การลงทุนกับตัวเองคือทุกอย่างเลย ลงทุนในเรื่องของความรู้ ลงทุนในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ลงทุนในทุกอย่าง ไม่ว่าจะลงทุนเกี่ยวกับด้านไหนก็ตาม ลงทุนกับตัวเอง ครูย้ำมาตลอดนะคะ ลงทุนกับตัวเอง ไม่มีคำว่าขาดทุนเกิดขึ้นเด็ดขาด และขั้นต่อไปหลังจากลงทุนกับตัวเองแล้ว คุณต้องกล้าลงมือทำ มันจะเท่ากับสำเร็จ ง่ายไหมคะ ง่ายไหม วันนี้นะ ถ้าคุณสามารถทำเงินสิบบาท ให้กลายเป็นเงินร้อยบาท แปลว่าคุณไปต่อได้